แชร์ประสบการณ์เพิ่งซื้อตู้เย็นมาได้สักสองเดือน แต่ไม่ได้สังเกตว่า ตู้เย็นของเราอ่ะมัน ผิดปกติก็คือประตูตู้เย็นมันปิดไม่สนิท ก็ตอนแรกก็ คิดว่า ไม่คิดว่าปัญหานี้มันจะเกิดกับเรา ไม่คิดว่าเราจะ ได้ตู้เย็นที่มันไม่เย็น ตู้เย็นที่ ประตูตู้เย็นปิดไม่สนิท ประตูตัวเนี้ยจากในคลิปก็คือ อ่า เป็นตู้เย็นสองประตู เป็นประตูบนกับประตูล่าง ประตูบนเนี่ยพอปิดไปปุ๊บเนี่ยมันมันก็ดูดเข้าไป มันก็ปิดสนิท มันก็มีเสียงดังกรึบ แต่พอประตูตัวล่างอ่ะ มันไม่มีเสียงดังกรึบ แล้วมันไม่มี ไม่มีความรู้สึกว่ามันมีแม่เหล็กดูดกันให้ประตูมันมัน มันดูดกันให้มันปิดสนิท มันก็จะเนี่ยเอามือกดแล้วมันจะ เด้งออกเด้งออก มันก็ถือว่าไม่ใช่ตู้เย็น มัน พอเพราะว่ามันเก็บความเย็นไม่ได้ มัน ก็ ตรวจสอบข้างในแล้วมันไม่ได้มีชั้นวางของหรือของหนักหรืออะไรที่มันมากีดขวางไม่ให้ ไม่ให้ ดันไม่ให้ตู้เย็นมันมันมันปิดกันไม่สนิท แต่มันไม่มีไม่มีความรู้สึกว่าแม่เหล็กมันดูดกันให้ตู้เย็นเข้าไปปิดกันอย่างตัวบน ก็ เป็นความหงุดหงิดเหมือนกันเนาะเวลาซื้อของมาแล้วมัน มัน ถือว่าใช้ไม่ได้ เพราะว่าตู้เย็นมันต้องเก็บความเย็นได้ มันต้องปิดประตูตู้เย็นได้ ตู้เย็นที่เก็บความเย็นไม่ได้ ปิดประตูตู้เย็นไม่ได้ มัน มันมันเป็นเรื่องที่ ร้ายแรง เพราะว่า ข้าวของในนั้นก็จะเสียหายก็จะไม่เย็น และ เจ้าของบ้านก็ยังต้องเสียค่าไฟ เพิ่มจากปกติ เพราะอะไร เพราะเหมือนเปิดไฟทิ้ง เปิดไฟทิ้งไฟไฟที่มันต้องทำความเย็นอยู่ในอยู่ในตัวตัวตู้เย็นตลอดเวลา แทนที่ แทนที่จะได้ รักษาความเย็น อยู่ในตู้เย็น เหมือนปกติเหมือนเนี่ยเหมือนช่องแช่แข็งเนี่ยมันมันดูดปึ๊ดแล้วมันก็ดูด แต่ตัวนี้ก็คือตัวข้างล่างเนี่ยมัน ประตูมันปิดไม่สนิท ก็ เข้าเข้าไปค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนาะก็มีมีคนบางคนเขาบอกว่าเออเขาก็เพิ่งซื้อมาได้ สองอาทิตย์เขาก็สังเกตเห็นเหมือนกันว่าตู้เย็นเขาปิดไม่สนิท ซึ่งตู้เย็นส่วนใหญ่แทบไม่ต้องปิดเลยนะ แค่แค่ผลักประตูเข้าไปใกล้ๆ เหมือน อะไรนะ แม่เหล็กของตู้เย็นอ่ะมันก็ดูดกันปื๊ดปื๊ดปื๊ดตอนเปิดตู้เย็นบางเครื่องอ่ะยังต้องแทบแทบจะกระชาก กระชากให้แม่เหล็กมันหลุดจากกัน ถึงจะเปิดตู้เย็นได้อย่างสบาย แต่ก็เข้าไปดูใน ในไอการซื้อขายออนไลน์เหมือนกัน เดี๋ยวนี้เขามีอะไรนะลูกบิดประตู ลูกบิดประตู ประตูตัวล็อกตู้เย็น ตัวช่วยล็อกตู้เย็น ก็เล่าสู่กันฟังเป็นประสบการณ์